Is there anybody out there? Can you hear me screaming? Is there a reason why I'm here?
ใช่
เฮ้ยบ้านสองตัวนึง
เก็บของ
ระวังโคเข้าตึกส้ม โคเข้าตึกส้มเลย
บ้านสองอยู่ไหนบ้านสองอยู่ไหน
ตาย
ไม่ขอบคุณไม่
ปอมไปคุมหลังโรงพยาบาลให้ได้ยัง
ฮะ
คุมหลังโรงพยาบาลให้หน่อยกูจะเก็บของ
ไหนนึง
เดี๋ยว
สามแยกสามแยกเพราะ ตาย ตายแล้ว บิ๊กแตกบิ๊กแตก โอ้ย ตาย
โอ้ยขวาง
ตายตายตายตัว ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งข้างหน้ามา ตายตายตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง ตำรวจเคลียร์ ตาย ตายตายแล้วตายแล้วตาย ตายตายตายเอ้า ยืนตะเพี้ยอะไรแตก ตายไปดิ ตายตายตาย ตายตาย ตายไม่ตาย ไป ตายตาย นั่นแหละตายตาย ตายตายตาย
เฮ้ยมันจะเก็บ
แตกหนึ่ง ตายตาย ตายตายตาย ตาย ตายตาย ตายตายตาย ตาย คนละคาตาย ตายหนึ่ง แตกแตกแตก ตายตายตาย ตายตายตายมันตาย ตาย ตาย พลิกแตกพลิกแตก ตายตายห้อง สีขาวแตก สีขาวแตกสอง แล้วบวก20ตายตายตายห้อง
SPD แตก
ตายตายห้องนี้ตาย ตายตายตาย ตาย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  เล็กแตกเล็กแตก
ดูจากตาย
CDS ตายสอง ตายตายตาย ตายตายบวกสวย ตายตายแตก
描きながら追いかけよう
ตายตายตาย ตาย ในพุ่มตาย ตาย ตาย ตาย
私ついてくよ
No. No.
ตายตายตาย ตาย
やめて嘘はあなたらしくないよ。目を見てこれからのことを話そう。私が苦労してる暗い未来だって強くなって運命変えられるかもね。 My wish 叶えたいのに全ては gone now。あなたがいて私がいて
ตายตาย
他の人は消えてしまった。
ตายสองตายสอง
淡い夢の美しさを描きながら傷をたどる。だから私ついてくよ。どんな辛い世界の闇の中でさえきっとあなたは輝いて超える未来の果て弱さゆえに魂壊されるようにMy way 重なるよ
ตายมันตาย โรมิโอแซบตา แก๊สเขียวตาย ตาย
今二人に God bless。
ตายสองตาย ตายไป ตาย สวย มันแตกมันแตก วันอู่ตาย ตามไว้ก่อน
เฮ้ยดันมาดันมาดันมาเต็มเลย
เกือบแตก
อุ้ยเยอะไหวตามถอยไป
ดันมาเต็มเลย
ถอยไปบ้านสาม
ถอยไปบ้านสาม คอย ตึงไว้คนหนึ่งตึงไว้ดิ
มึงขึ้นหลังคาดิขึ้นหลังคาไม่ไหวลงเข้าไปดิสเลยนะไม่ต้องรอ
ตึงไว้ตึงไว้ ตึงไว้ตึงไว้กูจะไปนู่นกูจะไป้บ้านนิก
รู ฮะบ้านนิก ไปขึ้นหลังคาบ้านฟาร์มเลยไป
ประมาณนั้นอ่ะ คอยดูหลังดูตรงบ้านนิกไว้ให้หน่อย เฮ้ยกูขึ้นตรงนี้ได้ป่าวะ เนี่ยบ้านเนี่ย
เฮ้ยมันมาบ้านแทงแล้ว แตกวะ
สวยสวยเฮ้ยมาแล้วขวาขวาขวา
แตกหนึ่ง
ตายตายตาย ตายอีกหนึ่ง เอาไอ้โรนี่เอาไอ้โรนี่
ไม่เหลือ9 นัด
ไอ้โรนแตกโรนแตกมันอยู่บนหิน
บ้านหนึ่งแตกบ้านสองแตกหมด
ตลกว่ะเหี้ย
โดนหลังว่ะ